สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วนะ วันนี้เราใช้ไพ่สำรับนี้เลยน้องซันนี่น้องแมวส้มนะ สีสันสดใสมากสำรับนี้อันนี้เป็นรุ่นเวอร์ชั่นที่เป็นโปรนะคะ คือเป็นขนาดมาตรฐานเนอะขอบสีแดงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy ของน้องแมวส้มเนี่ยจะเล่าเรื่องราวยังไงบ้าง ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ซีรีส์วันพระของเปิ้ลคือทำวันพระเนอะแล้วก็ชื่อว่า Story of Love เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคน ด้านบนเป็นพลังงานของคุณ ด้านล่างเป็นพลังงานของอีกคนนึงอาจจะเป็นคู่กรณีคุณเนื้อคู่คุณก็ได้ทั้งหมดเนาะลองเปิดใจเข้ามาฟังดูค่ะว่ามันจะตรงกับเรื่องราวความรักของคุณหรือเปล่า ตรงทั้งหมดเลย ตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้แต่เราฟังเป็น entertainment ฟังสบายๆนะ ถ้าเกิดฟังแล้วได้แนวทาง ได้ข้อคิดเอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลย ถ้าฟังแล้วชอบเนอะแต่เรื่องราวเนื้อหาวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ตรงกับคุณ สามารถไปฟังย้อนหลังได้หมดเลยนะ EP นี้ 138 แล้วแปลว่ามีก่อนหน้านี้ 137 EP ที่ใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลยนะ อาจจะมีบาง EP ที่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็เป็นไปได้ แล้วเปิ้ลก็มีพอดแคสต์แล้วด้วย สามารถฟังยาวๆ ฟังตอนขับรถตอนนอนตอนทำงานอะไรต่างๆ ได้หมดเลยอ่ะก็ลองเปิดใจฟังดูได้นะ เราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ อย่างที่บอกด้านบนพลังงานฝั่งของคุณ ด้านล่างพลังงานของอีกคนหนึ่งนะ ของคุณขึ้นมาเป็น Chariot เลยค่ะ แล้วก็ 10 เหรียญแล้วก็ 9 เหรียญ Energy ยังดีอยู่นะ เปิ้ลคิดว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน มุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน ใช้ชีวิตกับครอบครัวมีความสุขกับตัวเองปรนเปรอตัวเองดูแลตัวเองอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ทั้งหมดเนาะแต่มันมี Chariot ค่ะ เพื่ออะไรอาจจะเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกไม่ปลอดภัย หรืออาจจะรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมีความสับสน เราก็เลยเปลี่ยนโฟกัสไปได้ทั้งหมด รวมถึงจากการที่เราออกไปสังคมออกไปเจอผู้คนการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามีสิ่งที่เราต้องทำหรือมี connection มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการงานเข้ามาก็ได้ Energy มันก็เลยไม่ได้ดูสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะเนี่ยมันเป็นไพ่ของการมุ่งมั่นในเรื่องของการงานเนอะพลังงานแชร์กันมันยังเป็น Queen ถือไม้ด้วยเปิ้ลเลยมองว่าตัวคุณเองค่อนข้างจะโอเคนะคือถ้าเกิดเรามีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์มาตอนนี้เราพยายามจะกลบเกลื่อนตัวเองค่ะโดยการที่แบบไม่เอาละฉันจะไม่โฟกัสฉันพยายามจะแสดงออกในแบบทางที่ดีมีความสุขก็คือ happy ลันลาภาพลักษณ์ที่เราโชว์ออกมาก็คือจะเป็นอะไรที่ลันลา happy อะไรแบบนี้แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินครอบครัวของเราเองมากกว่าเนอะแต่จริงๆในใจลึกๆมีความแปรปรวนมีความสับสนมีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ไหมมีนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เจอความรักอะไรเลยเนี่ยเปิ้ลก็บอกว่าคุณก็ อาจจะไม่ได้แปรปรวนเท่ากับคนที่มีความสัมพันธ์นะ เพราะว่าอะไรเราอาจจะมีแค่อยากมีคู่นะ แต่ทำไมมันยังไม่มีเมื่อไหร่จะเจออะไรอย่างเงี้ยเนาะแค่นั้นนะ energy มันเลยไม่ได้ดูแย่ อันนี้ฝั่งของคุณค่อนข้างจะ happy นะเปิ้ลมองว่าไม่ได้แย่ เดี๋ยวเรามาดูอีกคนนึงค่ะ ว่าคนข้างล่างเนี้ยเขาเป็นคนที่คุณรู้จักหรือยังเป็นใครอะไรกันยังไงนะ10 ดาบ 10 ไม้แล้วก็ 3 ดาบอาการหนักมาก คือของเราเนี่ยดู energy คือเบาไปเลย สบายมีความสุขเลย ขณะที่ข้างล่างเนี่ยคืองานก็เยอะงานก็ยุ่งสุขภาพก็ไม่แข็งแรงเจ็บปวด ผิดหวังเสียใจมีความไม่ค่อยได้ดั่งใจ ซึ่งถามว่ามันบอกไหมนะว่าความไม่ได้ดั่งใจหรืองานเยอะงานยุ่งหรือว่าความที่มีภาระของเขาเนี่ยที่ดูแบกแบบเนี้ยคือมันเป็นเพราะความรักหรือเปล่าไพ่ไม่ได้พูดเลยเปิ้ลมองว่าเป็นได้หลายเคส ถ้าคนที่เราดิวอยู่เนี่ยตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องราวสุขภาพหรือความเป็นอุปสรรคต่างๆของตัวเองอ่ะเป็นไปได้เนอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์กับคุณมันอาจจะดูเฉยๆนิ่งๆคุยมั่งหายมั่ง หรือว่าถ้าเกิดคุยกันเป็นปกติมันก็คือไปเรื่อยๆเนอะคือเหมือนก็ไม่ได้มีความคิดในเรื่องของความรักเหมือนกัน เหมือนไปโฟกัสในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ อุปสรรคปัญหาต่างๆ รวมถึงมันมีเรื่องเขาผิดหวังเสียใจด้วยค่ะ มีทั้ง 3 ดาบ มีทั้ง 10 ดาบเปิ้ลมองว่าเขาก็ไปเจอเรื่องราวที่มันเจ็บปวด ผิดหวังพอสมควรอาจจะธุรกิจมีปัญหา หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับเรากับใครหรือใดๆก็ตามเนอะหรือเคยมีแผลมีปมมาจากในอดีต ได้ทั้งหมดเลยเปิ้ลเลยมองว่าตอนนี้ถ้าถามว่าจะขยับเขยื้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ง่ายไหมก็ต้องบอกว่าไม่เนอะมันเหมือนคุณก็โฟกัสเรื่องเงินเขาก็โฟกัสเรื่องงาน มันก็เลยทำให้ energy ความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ได้มาชนกัน มันเหมือนเป็นคู่ขนานกันไปนะตอนนี้ก็เป็นไปได้ หรือบางคนยังไม่ได้เจอเนอะคนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยตอนนี้เขาอาการหนักอยู่ค่ะเขายังไม่มีเวลามาเจอคุณหรือไม่ได้สามารถตามหา soulmate อะไรกับคุณได้ เพราะว่าเขามีสิ่งที่เขาต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ แล้วก็ความผิดหวังเสียใจอะไรในตัวเองเนอะที่ตอนนี้เขาต้อง แก้ด้วยตัวเองก่อนเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น energy มันก็เลยยังดูแบบอย่างที่บอกว่าถ้าเจอกันแล้วมันก็จะเป็นคู่ขนานกันเนอะแต่ถ้ายังไม่เจอก็แปลว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองไปมากกว่านะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะคุณสองคนเจอกันหรือยังไหนขอดูหน่อย energy ไพ่จะบอกว่าอะไร คนคนนี้ถ้าคุณมีคนในใจนะ คือเขาดูดิ คืออาการหนักอะถ้าไม่เจ็บป่วย สุขภาพไม่แข็งแรง ก็มีภาระมีความรับผิดชอบมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในสถานการณ์ตอนนี้เนาะอ่ะมา เรามาดูต่อคุณสองคนเจอกันหรือยัง แล้วคุณจะเป็นยังไงต่อไปคะ The Moon 6 ไม้ Empress ค่ะเนี่ยคุณรักตัวเองจริงๆนะเปิ้ลมองว่าคุณค่อนข้างจะมีพลังงานที่ดีคือในใจอ่ะมันมี The Moon ใช่ไหมเมื่อกี้เป็น Chariot นี่เป็น The Moon เป็น Energy ของดาวจันทร์ทั้งคู่เลยเปิ้ลถึงบอกว่าถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะคือจริงๆเรามีความคิดถึงมีความกังวลมีความนอยแหละแต่การแสดงออกของเราเนี่ยคือนิ่ง ดูแบบ keep calm ดูแบบว่าดูเป็นคนที่แบบ cool มากอะไรเงี้ยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยในเมื่อความรักมันยังไม่โอเคในเมื่อมันไม่ชัดเจนฉันจะทำยังไงล่ะฉันก็ต้องรักตัวเองสิอะไรแบบนี้เนาะ energy มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะพลังงานร่วมกันเมื่อกี้เป็น queen ไม้อันนี้เป็น queen ดาบนะก็มีความชัดเจนมีความเข้าใจสัจธรรมเข้าใจโลกพอสมควรเนาะเปิ้ลมองว่าเราก็จะอยู่บนพื้นฐานของความใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะมันไม่ใช่ queen ถ้วยเนาะเปิ้ลเลยมองว่าคุณก็จะใช้เหตุผลแหละในเมื่อความสัมพันธ์มันยังพัฒนาไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ทำงานหาเงินไปสิจ้าดูแลตัวเองรักตัวเองสิจ้าหรือถ้าคุณยังไม่เจอก็อยากมีนะเมื่อไหร่จะเจอนู่นนี่นั่นแต่แล้วทำไงได้อะฉันก็ต้องใช้ชีวิตของฉันไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี energy ของความเป็นจริงอยู่ในนั้นคุณก็เลยดูไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นอันนี้เป็นข้อดีนะที่เปิ้ลเห็นนะต่อมาเรามาดูฝั่งนี้บ้างของเขาเป็นยังไงบ้าง lovers ค่ะ Magician แล้วก็6เหรียญเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ล้านลามีคนคุยมีคนเข้าหานะคนคนนี้เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณเจอหรือยังแต่สิ่งที่มีคือเขาก็สามารถเปิดใจพูดคุยคือเมื่อกี้มันเป็น10ดาบ3ดาบใช่ไหมดูเหมือนไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์มีคนเข้าหาไหมมีหรือเขาสามารถพูดคุยกับผู้คนได้ไหมได้เขาไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้แบบเหมือนแบบเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้เป็น introvert อะไรขนาดนั้นคือถ้ามีคนเข้ามาพูดคุยกับเขาเขาคุยไหมเขาคุยค่ะแต่เท่าที่เปิ้ลเห็นนะเนื่องจากว่าเขามีแผลมีปมเนอะมีตั้งแต่10ดาบแล้วมี3ดาบด้วยแปลว่าเขาจะไม่ให้คนเหล่านั้นทะลุเข้าไปในโลกของเขาหรือไม่ได้เข้าไปในใจของเขาได้ง่ายๆเนอะมันเลยเป็นไพ่แค่ Magician คือเป็นการสื่อสารพูดคุยอาจจะเป็น connection สังคมและ The Lovers ก็คือคุยเล่นคุยหัวได้ค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบมองไปไกลถึงขั้นที่จะแบบสานสัมพันธ์กับใครจริงๆเนาะ6เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการที่โอเคฉันก็เปิดใจนะไม่ได้ปิดกั้นแต่ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะไปถึงไหนถ้าคุณสองคนเจอกันแล้วถามว่าเขาสนใจคุณไหมเปิ้ลว่าเขาเปิดใจนะในการพูดคุยแต่ด้วยความว่าตอนล็อตแรกเนี่ยมันเป็น10ดาบเป็น3ดาบก็อาการหนักพอสมควรแถมมี10ไม้ต่างหากแปลว่าเขาก็มีความมีปัญหาส่วนตัวซึ่งอาจจะไม่ได้บอกคุณไงแล้วก็อาจจะมีปมมีแผลในอดีตรวมถึงในเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบอะไรของเขาซึ่งมีเรื่องต้องจัดการเยอะถ้าเรียง priority ของสิ่งสำคัญในชีวิตเขามันอาจจะเป็นเรื่องภาระความรับผิดชอบการแก้ปัญหาตัวเองซะมากกว่าในเรื่องของความรักเนอะคือมีให้มันหายเหงามีขำๆอย่างเงี้ยเปิ้ลคิดว่าเขาก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นหนีไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบไม่อยากคุยกับใครเลยไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ถามว่าเป็นเรื่องหลักเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่เขาจะต้องให้ความสำคัญไหมก็คิดว่าไม่นะ energy มันเลยเป็นประมาณนี้นะอ่ะแล้วยังไงต่อคุณกับเขาอาจจะได้พูดคุยกันแล้วก็ได้แต่มันจะเป็นเชิงเป็นคนคุยเนอะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแฟนอะนะและเป็นยังไงต่อคะ energy ต่อไปจะเป็นยังไง แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เจอกันนะ ในสักพักหนึ่งคุณอาจจะไปเจอจาก connection สังคมและได้พูดคุยกับเขาก็เป็นไปได้นะคะ และยังไงต่อ justice ค่ะ ความยุติธรรมนะ Queen ถือดาบ แล้วก็อัศวินถือไม้ โอเค ไพ่ห้าไม้ คุณก็เริ่มทะเลาะกับตัวเองละ เปิ้ลมองว่าตอนแรกจะเจอหรือยังไม่เจอก็ตาม คุณอาจจะเจอเขาตอนที่เขาผิดหวังเสียใจมา หรือเจอหลังจากที่เขาเคยมีแผลมาแล้วก็ได้เนอะคุณจะได้คุยกับเขาค่ะ ในเชิงเป็นคนคุยในอนาคต ถ้ายังไม่เจอเดี๋ยวจะเจอ แต่ถ้าเจอแล้วตอนนี้ energy ก็คือมันเป็นคนคุยค่ะ มีความรู้สึกดีด้วย มันเลยทำให้คุณอะรู้สึกว่าเป็น justice หมายความว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้ตกลงจะยังไง ตกลงจะชัดเจน จะเปิดเผยไหม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยุติธรรมกับคุณไหม หรือว่าเอาเปรียบคุณ เพราะไพ่ของเขามันเป็นไพ่หกเหรียญ คือการขอโอกาสค่ะ แต่มันยังไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมได้ มันก็เลยเป็นการที่คุยเล่นนะ ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ชัดเจน ยังไม่อะไรนะ มันก็เลยเกิดความขัดแย้งกันในใจของคุณได้ค่ะ ว่าตกลงจะยังไงในความสัมพันธ์ไพ่ justice ก็เลยเป็นไพ่ที่ขึ้นมาไม่แปลกใจเลย เพราะว่าคุณอยากได้ความยุติธรรม คุณอยากชัดเจน ตกลงความสัมพันธ์นี้มันโอเคไหม มันเป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมหรือเปล่า หรือว่าเขาอะจริงจังจริงใจไหม หรือเขามาหลอกเราไหม หรือยังไงเนาะ แต่เปิ้ลก็ไม่ได้เห็นว่าเขามาหลอกอะไรคุณนะ แค่ว่าเขาก็ ด้วยความว่าเขามีแผลแหละ ถ้าเกิดคุณรู้หรือไม่รู้ก็ตามลองไปหาดูนะแล้วก็มีควีนถือดาบ คือเรารู้สึกว่าเราอยากชัดเจน <laughs> เราอยากจะจริงจังเนอะ แล้วก็แต่ว่ามันเป็นบนเหตุบนผลนะ ไม่ได้ด้วยอารมณ์หรือว่าไม่ได้ความดราม่านะ แต่ว่านั่นแหละใดๆก็ตามอาจจะคุยกันไปพักนึง แล้วทำไมมันถึงยังแบบไม่ชัดเจน ตกลงเธอแบบชัดเจนแล้วว่าไม่ชัดเจนหรือเปล่า หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนอะ เปิ้ลเลยมองว่าคุณก็เลยมีความสับสน แล้วก็ย้อนแย้งในตัวเองค่ะ แต่ว่าถามว่าคุณยังคุยกับเขาไหม มันมีอัศวินไม้ค่ะ แปลว่าคุณก็ยังอยากคุยกับเขาอยู่ แต่แค่ว่าความสัมพันธ์ที่คุณคุยอะ เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณคุยกันมานานแค่ไหน มันก็ยังเป็นช่วงแบบเริ่มต้นอะยังเป็นช่วงจีบจีบยังเป็นคนคุยอยู่ มันยังไม่ได้แบบดูมีความผูกพัน commitment หรือว่ารักกันเท่าไหร่อะใช้คำนี้แล้วกันเนาะ แล้วฝั่งเขาล่ะจะเป็นยังไงบ้าง เด็กถือไม้เนี่ยพอกันนะ judgment สองถ้วย อ้าว นี่ไงมีสองถ้วยขึ้นมาแล้ว คือคุณเป็น justice อยากได้ความชัดเจนยุติธรรมอยู่บนโลกของความเป็นจริงค่ะ ตกลงจะชัดเจนไม่ชัดเจน ไม่งั้นฉันไม่ไหวแล้วนะ แต่ถามว่าคุยไหมก็คุย ในขณะที่ฝั่งเขาเนี่ยเขาเป็น judgment ความหมายหมายถึงว่าอะไร ปล่อยไปตามเรื่องของโชคชะตา ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นเราสองคนเจอกันก็ด้วยเหตุที่จักรวาลนำพานะ judgment ขึ้นมากับสองถ้วย เปิ้ลมองว่าที่เราเจอกันมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือสิ่งที่เขาคิด เพราะฉะนั้นถามว่าเขาสนใจในตัวคุณไหมสนใจแน่นอนมีเด็กถือไม้ แต่ก็ต้องบอกอ่ะมันค่อยเป็นค่อยไป ยังรู้สึกอยากเบาๆ อยากสนุกสนุก บางครั้งเขาก็สับสนในตัวเองค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขาอ่ะ แค่สนุกสนุกไหมหรือว่าจริงๆเขารักคุณมันมีความงงๆอยู่ในตัวเขาเหมือนกันเนอะมันเลยเป็นการทะเลาะกับตัวเองคุณก็ทะเลาะกับตัวเองในเชิงที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนมันไม่ชัดเจนในขณะที่เขาก็ทะเลาะกับตัวเองในเชิงที่ตกลงเขารู้สึกกับคุณแค่ขำๆหรือว่ารักคุณจริงๆเนาะโดยเฉพาะใครที่มีแผลมีปมในเรื่องความรักความสัมพันธ์มานะหรือว่าไม่พร้อมด้วยปัญหาใดๆก็ตามนะตอนแรกอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากมีความรักพอมาเจอคุณกลายเป็นว่าเอ๊ะ ตกลงนี่ฉันรักเขาเหรอหรือว่าจะยังไงหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยมีความย้อนแย้งและสับสนพอตัดสินใจคิดอะไรไม่ได้ถามว่าเขาจะตัดสินใจไหมไม่จ้ะเพราะว่ามันขึ้นมาเป็น judgment ใช่ไหมแปลว่าก็ปล่อยไหลๆไหลๆไหลๆไปให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ละกันว่าตกลงฉันรักเธอไหมซึ่งถ้าเกิดคุณยืนระยะได้มากพอมันก็อาจจะทำให้เขารู้ก็ได้ค่ะว่าจริงๆแล้วเขารักคุณก็เป็นไปได้นะโอเค energy ต่อไปจะเป็นยังไงแล้วเขาคุณจะมีวิธีไหมทำยังไงให้เขารู้ว่าแบบเขารักคุณหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้จริงๆไหมหรือว่าแค่เสียเวลานะอ่ะมาดูกันไพ่จะเล่ายังไงต่อ Devil โกรธโมโหจะเมื่อไหร่เธอใจนี่สักที8ถ้วยไม่ไหวแล้วฉันต้องเดินหันหลังละ7ถ้วยคือพอมันรอนานจนเกินไปอะ energy อะเหมือนกับเวลาความสัมพันธ์อะมันดีมากแต่ว่ามันไม่ชัดเจนเนาะคุณก็จะมีความรู้สึกเนี่ยเห็นไหมไฟลุกเลยคือแบบตกลงยังไงเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นแค่ passion หรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันเป็นความรักคือคุณอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเขาแสดงออกว่าเขารักคุณแต่ถามว่ามีความชอบความลุ่มหลงมี passion ไหมเขามีเนาะจนคุณรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันไม่ชัดเจนถ้ามันเป็นแค่ความลุ่มหลงกันทางกายเป็นแค่เปลือกแล้วไม่ได้มีความรู้สึกที่รักกันจริงๆเนี่ยคุณแบบอยากหันหลังให้เขาดีไหมอะไรเงี้ยเนาะ8ถ้วยมันเลยเป็นไพ่ของการที่หรือว่าฉันจะ move on ดีแต่ถามว่า move ได้จริงไหมก็ต้องบอกว่ามันเป็น7ถ้วยค่ะแปลว่าเราก็ยังมีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่นะว่าเราจะเอายังไงดีไพ่ใบที่เป็นพลังงานร่วมกันก็คือ The Fool แปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยากพอสมควรที่จะมี commitment แปลว่าในช่วงจังหวะเวลานี้เนอะหลังจากคุยกันไปก็ยังมีความต้องยื้อว่า The Fool คือการที่ไม่คาดหวังมองโลกในแง่ดีค่อยเป็นค่อยไปให้เวลามันเป็นตัวพิสูจน์เหมือนที่เขาเป็นเนอะคือเราอะอยากชัดเจนเพราะเรามีตรรกะไงแต่ของเขาคือด้วยความว่าเขาแบบ อยากปล่อยไหลๆเนอะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการที่ไม่อยากมี commitment อยากเบาๆไม่อยากหนักแต่ถ้าเกิดคุณต้องการความหนักแน่นมั่นคงชัดเจนเนี่ยคนคนนี้ก็อาจจะให้ได้ยากมันก็เลยอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะอดทนและยืนระยะได้มากพอไหมเพราะตัวคุณเองก็คือมีความรู้สึกอยากจะ move on แต่สุดท้ายก็มันก็มีคนเข้ามานะฉันจะพิจารณาคนอื่นดีไหมแต่ถามว่าคุณยังมีการพิจารณาถึงเขาไหมมันยังมีความสับสนอะเปิ้ลก็มองว่าคุณก็ยังคุยกับเขานั่นแหละคุณยังไม่ได้ปิดกั้นกับเขาหรือคุณไม่ได้แบบโอเคฉัน move on แล้วฉันจะบล็อกเธอนะอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่คุณก็จะไม่ได้ปิดกั้นในเชิงที่ถ้ามันมีคนอื่นเข้ามาคุณจะคุยไหมเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะ open เพราะว่า The Fool มันเป็นการที่แบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเบาๆสบายๆแล้วก็ยังไม่ได้มี commitment ยังไม่ได้มีอะไรที่มันหนักในความสัมพันธ์นะคะแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อ1ดาบ4ถ้วย 3ถ้วยเขายังไม่พร้อมจะมีความรักนะ1ดาบแปลว่าเขายังพึ่งพาตัวเองยังรู้สึกว่าเขายังยืนหยัดด้วยตัวเองยังไม่อยากมีภาระอะไรมาให้ตัวเองรู้สึกเหนื่อยล้า4ถ้วยมันยังมีความแบบ ยังไม่พร้อมยังไม่ได้ดั่งใจยังอยากนอนเฉยๆเห็นป่ะยังไม่อยากแบบสานสัมพันธ์อะไรกับใครจริงจังเลยนะแต่3ถ้วยคือถามว่ารู้สึกดีไหมกับความสัมพันธ์กับคุณก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีกับคนอื่นที่เข้ามาเขาเปิดใจไหมเขาก็เปิดแต่ถามว่ามันเป็นความรู้สึกที่จาก4ถ้วยมาเป็น3ถ้วยจาก8ถ้วยมาเป็น7ถ้วยเนาะมันเป็นแบบเหมือนกันเลยอะคนละ1ถ้วยคือคุณ2คนอะมี energy ที่ชอบกันนะคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณเหมือนกันแต่การแสดงออกมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในเชิงที่ถ้าเกิดมันเป็น masculine กับ feminine เนาะมันก็จะมีการแสดงออกแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่เห็นว่าคุณพูดกันตรงๆนะคือมันเป็นความแบบคุยแล้วมันมีความสุขอะคุณรับรู้ได้ว่าเขาก็มีความสุขเหมือนกันซึ่งมันไม่ได้เป็นการหลอกค่ะเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่เขายังมีความแบบ ไม่ได้ดั่งใจยังรู้สึกไม่อยากเริ่มยังไม่พร้อมอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ถามว่า energy มันดีไหมก็ดีถามว่าเขาคุยกับคนอื่นด้วยไหมก็อาจจะมีนะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสคือมันเป็นความรู้สึก3ถ้วยมันแปลว่าเขาก็รู้สึกกับเราพิเศษมันมากกว่าเพื่อนนะแต่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้เพราะยังอยากมีอิสระยังไม่อยากผูกมัดใดๆก็ตามยังไม่อยากคิดเยอะยังไม่อยากจริงจังเพราะว่ามันเคยคิดเยอะเคยจริงจังมาแล้วแล้วมันไม่โอเคอ่ะเป็นไปได้ส่วนคุณเองก็แบบฉันก็อยากจริงจังเหลือเกินถ้าเธอไม่จริงจังฉันจะ move on แต่ว่าในเมื่อฉันก็ move on ไม่ได้ฉันก็ยังชอบเธออยู่ฉันก็เปิดให้คนอื่นเข้ามาก็แล้วกันอ่ะเห็นไหม energy มันก็จะคิดกันคนละแบบแต่ถามว่ายังคงดึงดูดกันและกันและยังอยากพูดคุยกันอยู่ไหมแน่นอนนะอันนี้คือ energy สำหรับคนที่โสดกับโสดนะแต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนก็ยังอยากคุยกันอยู่ดีเพราะมี3ถ้วยกับ Devil ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าในความสัมพันธ์นี้มีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์คือมีคนอื่นด้วยคือคุณมีคนอื่นเขามีคนอื่นด้วยเนี่ยเป็นไปได้แต่ว่าก็ยังเหนี่ยวรั้งกันอยู่คือคุณ2คนยังไงก็จะคุยกันใช้คำนี้แล้วกันเนอะมันก็จะยังไม่ขาดจากกันแน่ๆในความสัมพันธ์นี้นะแล้วเป็นยังไงต่อเรามาดูรอบสุดท้ายน้องแมวก็แซบอยู่นะ น้องแมวเปิดออกมาก็ดวงแซบอยู่นะมารอบสุดท้ายนะคะมาดูกันว่าวันนี้ไพ่จะเล่าอะไร The Star ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้เสมอนะ5ถ้วยแต่ก็ผิดหวังเสียใจนะแล้วก็3เหรียญโอเค มา King ถือเหรียญถ้าเขายังนิ่งอยู่แบบนี้สิ่งที่คุณจะทำได้เปิ้ลมองว่าคุณรู้สึกว่า The Star มันมีความหวังก็จริงนะแต่เราก็เริ่มปล่อยวางแล้วเหมือนค่อยๆทำใจค่อย move on heal ใจตัวเองแล้วก็ไปรักตัวเองเนาะ5ถ้วยมันหมายถึงว่าเราก็อาจจะยื้อความสัมพันธ์นี้มานานหรือเราอาจจะคิดถึงความสัมพันธ์ที่เป็นข้อที่ เราไม่ค่อยโอเคเนาะ5ถ้วยมันคือการคิดถึงอดีตที่เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อย่างเช่นว่าเขาไม่ คุยกันมานานแล้วทำไมเขาไม่ commit กับเราสักทีแล้วเราก็ไปนอยอะไรอย่างงี้เนาะไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีตมันจะทำให้คุณทุกข์ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณบอกโอเคฉันจะอยู่กับปัจจุบันให้ energy ปัจจุบันมันมีความสุขที่สุดคุณจะไม่นอยนะสามเหรียญคือคุณยังพูดคุยกันอยู่บางทีเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันยื้อกันมานานแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากยืนระยะเนาะเราไม่อยากไปต่อในเชิงเป็นความรักละถ้าคุณคิดกับเขาเป็นเพื่อนเนาะสามเหรียญมันคือการคิดเป็นเพื่อนถ้าคุณคิดกับเขาเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้ในเชิง connection สังคมแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบที่ไม่คาดหวังมากเกินไปคุณจะไม่ทุกข์เนาะเราก็อาจจะพยายามจะเปลี่ยน mindset หรือเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ก็ได้เพราะเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ King เหรียญเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นถามว่าจะพัฒนาไหมจาก energy เนี่ยอันนี้ฝั่งคุณนะมองไปแน่นอนคุณรู้สึกว่าเขาคงไม่เปลี่ยนหรอกเขาคงไม่ได้อยากมีแฟนหรอกเขาคงยังไม่พร้อมจริงๆหรอกเพราะฉะนั้นฉันทำยังไงให้ฉันอยู่ได้ล่ะมันเป็น กลไกป้องกันตัวเองแล้วกันคุณก็เลยอ่ะโอเคงั้นฉันจะฮีลตัวเองแล้วก็โอเคงั้นฉันจะเป็นเพื่อนกับเธออะไรแบบนี้อ่ะถามว่ามันเป็นวิธีคิดที่ดีไหมเปิ้ลก็มองว่าก็ดีเพราะว่าถ้าเกิดเราคาดหวังแล้วเราอยากให้มันพัฒนาเร็วๆแล้วมันก็ไม่เจอเส้นตายสักทียังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันต้องรอไปถึงเมื่อไหร่คุณก็จะทุกข์เนาะเพราะฉะนั้นการที่คุณรักตัวเองการที่คุณเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์การที่คุณคิดกับเขาเป็นเพื่อนน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณเหมือนกันใครที่อยู่ใน energy แบบที่เปิ้ลพูดเนี่ยลองเอาวิธีพวกนี้ไปทำแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องเปิ้ลด้วยนะแล้วเรามาดูฝั่งเขาบ้างฝั่งเขาจะเป็นยังไงคะรอบสุดท้าย Queen ถือเหรียญอ่ะ10ถ้วย9ถ้วยเอาจริงเขาไม่ได้คิดว่าคุณเครียดนะเนี่ยเพราะว่าจาก energy มันหมายถึงว่าเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนแบบเดียวกับเขา King ถือเหรียญกับ Queen ถือเหรียญเป็นไพ่คู่กันแปลว่าเขาก็คงมองคุณในมุมมองว่าคุณก็รักตัวเองเนอะคุณก็สนใจตัวเองคุณก็มีอะไรที่คุณต้องจัดการมี passion ของตัวเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณอะทรมานนึกออกปะคือคุณทรมานแต่คุณทรมานเงียบๆคนเดียวไงของเขาคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณแบบรอคอยขนาดนั้นอะไรเงี้ยด้วยการแสดงออกของคุณเนาะเขาก็เลยยิ่งไม่ได้ action ทำอะไรนึกออกปะจริงๆมันจะเป็นข้อเสียก็ไม่เชิงเพราะว่าเขาอะรู้สึกแบบนั้นเขามองว่าคุณอะอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาก็โอเคนะแล้วก็ไม่ได้กดดันเขา10ถ้วยก็คือเขามีความสุขค่ะกับ energy แบบนี้แล้วก็ค่อนข้าง happy เลยมีทั้ง10ถ้วยมีทั้ง9ถ้วยแปลว่า enjoy มีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับคุณในการที่มีความสัมพันธ์กับคุณเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ไปไหนแน่นอนเขายังอยู่แต่เป็นเพราะว่าวิธีคิดของคุณมากกว่าเนอะที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเบาสบายเราอาจจะรู้จักเขามากพอจนเราไม่ไปกดดันเขาก็ได้หรือรู้เรื่องราวของเขาอะไรแบบนี้เนาะถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะยังอยู่กับคู่ของเขานะหรือคุณก็จะยังอยู่กับคู่ของคุณแต่ว่ามันก็จะยังมีการพูดคุยในเชิงคุยเล่นคุยหัวในการแบบมันมากกว่าเพื่อนแน่ๆไม่ใช่คำนี้นะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันมากกว่าเพื่อนแน่ๆคุณก็มีความรู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อนเหมือนกันแต่คุณพยายามจะคิดเปลี่ยน mindset ตัวเองว่าเป็นเพื่อนกับเขาเพราะถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมหรือถ้าเขาไม่พร้อมด้วยปัจจัยใดๆทั้งปวงแล้วเราจะต้องแบบอยากเป็นแฟนกับเขามากๆมันก็จะทุกข์คุณก็พยายามจะคิดกับเขาเป็นเพื่อนเหมือนกันหรือถ้าตัวเราเองมีแฟนแล้วนั่นแหละเราก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าไม่ได้ในเมื่อเราก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับแฟนเนาะ เราก็จะพยายามเป็นเพื่อนกับเขาอ่ะวิธีคิดของคุณก็จะเป็นแบบนี้ ในขณะที่ฝั่งเขา happy มีความสุขคิดว่าคุณโอเคกับสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าไม่เลย ฉันไม่ได้สถานการณ์โอเคไหมเนี่ยฉันเป็น5ถ้วยเห็นไหมฉันเป็นน้องแมวที่แบบอมทุกข์มากอะไรเงี้ยฉันจะทำยังไงดี ฉันก็ต้องแสดงให้เขารู้เหมือนกันว่าเออจริงๆฉันอยากมีคู่นะ จริงๆฉันอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนานะ แต่เข้าใจถ้าไม่พร้อมก็ไม่รีบ แต่ไม่ใช่ว่าคุณโอเคอะไรแบบนี้แต่มันอาจจะมีวิธีหรือเทคนิคของแต่ละคนที่แตกต่างกันก็แล้วกัน เพราะจาก energy ไพ่อะเขาอะรู้สึกว่าคุณโอเค เพราะว่าเขาเป็น king เหรียญคุณเป็น queen เหรียญไงเขาก็มองว่าคุณคงเข้าใจเขาแหละว่ามันคงต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณบอกว่าโอเค ถ้าเขาเข้าใจแบบนี้ก็ดีแล้ว ฉันก็จะพยายาม handle ความรู้สึกของตัวเอง อันนี้ก็ได้นะ คือเปิ้ลมองว่าเราไม่ต้องไปพยายามกดดันเขาก็ได้ในเมื่อถ้าเกิดคุณสามารถมีความสุขกับตัวเองได้ แล้วสามารถคิดแบบนี้เนาะรักตัวเองเป็นเพื่อนกับเขาแล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสอย่างอื่น แล้วก็เขาเรียกอะไรค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณทำได้ก็ยืนระยะไปเลยค่ะ เกมยาวๆนะเกมนี้นะถ้าเกิดคุณเจอแล้วก็มาพูดคุยกันได้ว่าคุณเจอความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดยังไม่เจอคุณมีแนวโน้มสูงเลยค่ะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วคุณจะเจอคนแบบนี้เข้ามานะคะ ก็รักตัวเองเยอะๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดคนนี้เป็นคนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในฐานะแฟน คนรักหรือจะเป็นเพื่อนหรือกัลยาณมิตร ถ้าเขาดีคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องผลักไสไล่ส่งเขาไปเนอะเปิ้ลก็มองว่าคุณก็สามารถมี connection หรือมี relationship กับเขาก็ได้ แต่ว่านั่นแหละเราก็ต้อง balance ให้ดีแล้วกันว่าจะอยู่ใน relationship แบบไหน มีชื่อเรียกว่าอะไรนั่นเองนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ Story of Love Series ประจำวันพระ EP ที่ 138 นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนคอนเทนต์นี้นะ ถ้าเกิดมีคนดูเยอะอย่างต่อเนื่องเมื่อยังทำต่อไปเนอะคือตอนนี้เปิ้ลมี การกลับมา revise ว่ามันมีคอนเทนต์ไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าอาจจะแบบเบื่อแล้วไม่มีคนสนใจแล้ว หรือว่าอยากจะให้เลิกทำแล้วอะไรเงี้ยจะได้มีเวลาในการไปคิดคอนเทนต์ใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนวิธีการรูปแบบเนอะเพราะว่าถ้าทำอะไรเดิมๆซ้ำๆหนึ่ง energy เหมือนเดิม 2 ทุกคนอาจจะเบื่อ แล้วก็คนดูก็จะน้อยลงอะไรอย่างงี้เนอะถ้าเกิดอยากให้ทำต่อไปก็ขอ feedback จากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ กด subscribe กด Super Thanks ให้กับเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะเปิ้ลจะได้รับทราบนะคะว่าคอนเทนต์อะไรบ้างที่ทุกคนยังอยากให้ทำต่อไปไม่ได้เฉพาะกับ Story of Love นะคะแต่ว่าทุกๆคอนเทนต์เลย ไม่ว่าจะเป็นการสอนอ่านไพ่หรือว่าจะเป็น next move หรือจะเป็น pick a card pick a deck อะไรต่างๆนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสละเวลาเข้ามานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย